เมืองนั่นไหมไม่งั้นเดี๋ยวผมจะไปที่เศรษฐกิจแล้ว
เออ
ผมจะไปที่เศรษฐกิจแล้ว
ไปเศรษฐกิจเลยไหม
ได้
มีบางคนบอกเห็นเขาบอกว่าเป็นข่าวลือไม่ข่าวลือจากจดหมายหนังสือออกมาแล้วค่ะ
จดหมายออกมาแล้วจดหมายไปแล้ว
ใช่ค่ะน่าจะยืนยันค่ะ
ออกมาแล้ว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 
ค่ะ
ถ้าพูดถึงประเด็นทางเศรษฐกิจสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดเลยนะ
คือใครคืออะไร
เศรษฐกิจประเทศไทยส่อจะเกิดสุญญากาศ8เดือน
ทำไม8 เดือน
คืองี้ งบประมาณแผ่นดินประจำปี 2567 ต้องเข้าใจว่าปีงบประมาณคล่อมปีปฏิทิน
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงปีงบประมาณ 2567 มันจะเริ่มนับตั้งแต่ 1 ตุลา 66 และไปสิ้นสุด
วันนี้ต้องเริ่มใช้ละ
30 กันยา 67 ถ้า
ใช่ค่ะโดยหลักระเบียบเป็นอย่างนั้น
1 ตุลา 67 มันจะเข้าสู่ปีงบ 68
ค่ะ
โอเควันนี้วันที่เท่าไหร่
2 ตุลา66 เข้าสู่ปีงบประมาณใหม่ละปีงบประมาณ67 ละ
2 ตุลา 66 เข้าสู่วันที่ 2 ของปีงบ
ค่ะแต่
67 ปรากฏว่ากระบวนการ
ทำงบรายจ่าย
ทางงบประมาณยังมีปัญหา
ค่ะ
น่าเห็นใจนายกเศรษฐาแกก็เข้ามาในจังหวะรอยต่อ
ค่ะ
รัฐบาลใหม่นายกเศรษฐาทำงบประมาณ 2567 ไม่ทัน ถูกไหม
ยังไงก็ไม่ทัน
มันไม่ทันน่ะ
เข้ามาตอนนั้นยังไงก็ไม่ทันอ่ะพูดตรงๆ
มันไม่ทันน่ะก็ต้องเห็นใจทีนี้เท่าที่เขาประเมินกันอย่างหยาบๆนะ กว่าจะมานั่ง นับหนึ่ง ทบทวนโครงสร้างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ไอ้โครงสร้างดั้งเดิมที่รัฐบาลเดิมที่ลุงตู่แกทำเอาไว้
ทำไว้ งบปี 66
มาถึงรัฐบาลใหม่นายกเศรษฐามันก็ต้องทบทวนเพราะว่าคนละสไตล์คนละวิธีคิดคนละนโยบายคนละยุทธศาสตร์คนละยุทธวิธียังไงมันก็ต้องปรับ
นโยบายและนโยบาย
ก็เข้าใจได้ถูกไหมเพราะว่าเอาร่างงบปี
ค่ะ
67 ที่ลุงตู่ทำไว้มาใช้ทั้งดุ้นโดยที่ไม่มานั่งทบทวนนะ
เดี๋ยวมีปัญหาเพราะไม่สอดคล้องนโยบายพรรคร่วม
มันไม่ได้หรอก มันไม่ได้หรอกเพราะมันไม่ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ขอ
ของพรรคร่วมรัฐบาลชุดนี้
งรัฐบาลชุดนี้ซึ่งก็เข้าใจได้เมื่อต้องกึ่งนับหนึ่งใหม่
ค่ะ
มันก็จะมีกระบวนการทางงบประมาณจัดทำงบประมาณจัดทำเสร็จเรียบร้อยเสนอสภาผู้แทนเสนอสภาผู้แทน
มีขั้นตอนอีก
ผ่าน 3 วาระ
เข้าสู่ที่ประชุมวาระ
ผ่าน3วาระเสร็จเรียบร้อยต้องเข้าวุฒิสภา
ค่ะ
โอ้โหในกระบวนการของมันอย่างยาว
กว่าจะได้ใช้ก็หลายเดือนอยู่
ดังนั้นถ้าเขาดูกันนะเขาบอกว่าเผลอๆเนี่ย งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ที่มันจะต้องใช้ตั้งแต่ 1 ตุลา 66 เนี่ย
จะเริ่มจริง
เผลอๆนะ
เริ่มจริง
มันจะไปใช้ได้จริงๆนะเมษาพฤษภาปีหน้าสมมติว่าพฤษภาปีหน้า ถ้าพฤษภาปีหน้าหมายความว่ามันล่าช้าไป 8 เดือน
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา 8 เดือนเลยนะ
8 เดือนดิ
เยอะนะ
ล่าช้าไป 8 เดือนดิ
อีกแป๊บเดียวนี่ก็จะสิ้นงบประมาณแล้วนะ
ล่าช้าไป8 เดือนแสดงว่างบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 มันจะเหลือเวลาจะใช้เงินแค่
4 เดือน
4เดือน ก็คือมิถุนากระทั่งไปชนที่
30 กันยา
30 กันยา4 เดือน
น้อยมาก
ทีนี้คำถามก็คือและไอ้8 เดือนแรกของปีงบประมาณ 67 ตั้งแต่ตุลาไปจนกระทั่งถึงพฤษภาเนี่ยมันจะเกิดสุญญากาศไหม ตามพรบงบประมาณแผ่นดินเขาบัญญัติไว้ว่าในกรณีที่จัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ไม่ทัน
ไม่ทันให้ใช้เข้าโครง
กรอบงบ
กรอบของงบประมาณ
ปีที่ผ่านมา
ปีที่ผ่านมาไปพลางๆก่อน
ใช่
แต่ ใช้ได้เฉพาะงบประจำ บางรายการเท่านั้นนะ
ค่ะ
เช่น เงินเดือนค่าราชการ เช่นงบรักษาพยาบาล
โครงการต่อเนื่อง
ค่าราชการ
ค่ะแล้ว
ดังนี้เป็นต้น
โครงการต่อเนื่องอะ
แล้วก็ งบต่อเนื่องงบผูกพัน
ที่เป็นงบผูกพันจะมีโครงการผูกพันแต่ละปีแต่ละปีที่ตั้งงบ
งบผูกพัน งบผูกพันอะไรประมาณนั้น มันก็เท่านั้นเอง
แต่โครงการใหม่ทำไม่ได้
ปัญหาที่ตามมาคืองบลงทุน
เนี่ยงบลงทุนงบโครงการใหม่
งบที่ตอบโจทย์ในเชิงยุทธศาสตร์ของรัฐบาลไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
อืม
ไม่ได้เลย
ค่ะ
มันก็จะเกิดสุญญากาศไป8 เดือนใน8 เดือนนี้ ในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจมันซึมๆนะ ในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจมันซึมๆนะ
ใช่น่าเป็นห่วงด้วยนะปลายปี
ในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจมันซึมๆปรากฏว่างบประมาณรายจ่ายประจำปี 67 มันล่าช้าไป8 เดือนในช่วง8 เดือนใช้จ่ายได้แค่งบประจำเช่นเงินเดือนค่าราชการและใช้ได้แค่ไอ้งบที่มีการผูกพันเอาไว้ก่อน อย่างอื่นใช้ไม่ได้
โครงการลงทุนโครงการใหม่ๆโครงการตามนโยบาย
จบเลย งบที่จะตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ ตอบโจทย์นโยบายทำไม่ได้
อืม
อันนี้คือปัญหาใหญ่มากเลยนะปัญหาใหญ่มากเลยนะใหญ่จริงๆคำถามก็คือแล้วถ้าเช่นนั้นในช่วง8 เดือนเนี่ยเวลามันรอรัฐบาลใหม่ไม่มีเวลาฮันนีมูนรัฐบาลนายกเศรษฐาจะทำอย่างไรในช่วง8 เดือนเนี่ย
เร่งได้ไหมเร่งให้เร็วๆกว่า8 เดือนได้ไหม
เร็วจะเร่งอย่างไรมันก็มีกรอบเวลาของมันอยู่
อ๋อตามที่พี่นายบอกไปเมื่อสักครู่ process แต่ละกระบวนการ
เช่น รับหลักการวาระหนึ่งสภาผู้แทน
ค่ะ
มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญมาพิจารณามาแปรยติ
ตั้ง การมาธิการแปลใช่ ยติ
อะไรจะมีอะไรเข้าสู่วาระ2เข้าสู่วาระ3จากนั้นนำเสนอวุฒิสภา ถูกไหม
process มันเป็นไฟบังคับ
มันมี process และบางขั้นตอนมีการกำหนดกรอบเวลาไว้ด้วย ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เบ็ดเสร็จโอ้โห เหนื่อยลองคิดดูสิ วันนี้ นายกเศรษฐา จะไปเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมสัมมนาแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี
จำปี 67 67
2567 ที่ Impact เมืองทองธานี
ใช่ Challenger ชั้นหนึ่ง
ถ้าใช้เมืองทองธานีเป็นที่อบรมสัมมนาประชุมสัมมนาเพื่อมอบนโยบายเพื่อมอบแนวทางแสดงว่า
เพิ่งเริ่ม
ตัวแทนส่วนราชการคงมากันทั้งประเทศ
ไปกันครบ ใช่ค่ะ
แสดงว่าตัวแทนส่วนราชการคงมากันทั้งประเทศมันจึงต้องใช้ห้องใหญ่
ใช่คนเยอะมาก
คนต้องเยอะ
เยอะมาก
งบประมาณปี 67 ต้องเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลา 66 ละ
เลยมาละ
วันนี้วันที่ 2 ตุลา 66
ไม่ทัน
เพิ่งจะมาประชุมสัมมนาเพื่อมอบแนวทางการจัดทำ
งบรายจ่ายปี 67วันที่2 ตุลา
งบปี 67 แปลว่าอะไร ก็บอกแล้วไงในที่สุดแล้วนะมันต้องช้า 8 เดือนแง่ๆเลย
อืม
ถูกไหมอันเนี้ยมันชัดเจนเลยคำถามก็คือ 8 เดือนเนี่ยจะทำอย่างไร ถ้าต้องเคลื่อน ถ้าต้องใช้งบประมาณแผ่นดินในการเคลื่อนอะไรที่เป็นนโยบาย ถ้าต้องใช้งบประมาณแผ่นดิน มานั่งขับเคลื่อนอะไรที่มันเป็นยุทธศาสตร์
อืม
ถ้าต้องใช้งบประมาณแผ่นดิน มากระตุ้นเศรษฐกิจจะทำไงอ่ะ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะแจกเงิน
แจกเงินดิจิตอลเพราะเป็นนโยบายใหม่
ดิจิทัล 560,000 ล้าน
กู้ออมสิน
ทำไง กู้ออมสินที่เดียวมันไม่ได้มันไม่พอ
อืม
มันไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอหรอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่พอไม่พอ
อืม
เก็บเล็กผสมน้อยคำถามก็คือจะทำไงมันอย่าไปมองแค่แจกเงินดิจิทัล 10,000 ทั่วหน้า
ยังมีอีกหลายนโยบายนะ
ยังมีอีกหลายเรื่องมากเลยมันรอไม่ได้ด้วย
ทำ
ทำไมจึงรอไม่ได้ต้องบอกว่าภาวะทางเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมันอ่อนไหวมากผมยกตัวอย่าง ธรรมชาตินะ เวลาการเมืองไม่ชัดเจน ก่อนเลือกตั้ง ใครจะเข้าสู่อำนาจ ใครจะได้เป็นรัฐบาล นี่คือความเสี่ยงทางการเมืองนี่คือความไม่ชัดเจนตลาดหุ้นจะตก แต่หลังเลือกตั้งรู้แล้วใครเป็นรัฐบาลและโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลชุดใหม่เข้าสู่อำนาจเต็มไม้เต็มมือสามารถเข้ามาบริหารงานได้เต็มไม้เต็มมือ ถือว่ามีความชัดเจนในทางการเมือง และจังหวะนั้นแพทเทิร์นที่ผ่านมาทั้งหลายทั้งปวง ตลาดหุ้นมันจะต้องผงกหัวขึ้นขึ้นมากขึ้นน้อยมันต้องขึ้น
ต้องบวกเขียว
แต่ครั้งนี้
แดง
ชัดเจนไหมชัดเจน ได้รัฐบาลใหม่แล้วหรือยังได้แล้วรัฐบาลใหม่เข้าสู่
ได้แล้วกระชับอำนาจ อำนาจเต็มมือเต็มแล้ว
อำนาจรัฐเต็มมือแล้ว เต็มแล้วทำงานแล้ว
ค่ะทำไมตลาดหุ้นมันแดงเถือกขนาดนี้
ทำไมตลาดหุ้นจึงซึมกระทือหัวปักหัวทิ่มลง
และทิศทางก็ลงด้วยนะ
และทิศทางจะลงไปเรื่อยๆอีกสักระยะใหญ่ๆทำไม
นี่คือสิ่ง
มันสวนทางกับแพทเทิร์นที่มันเคยเป็น
นี่คนถามเยอะ
มันสะท้อนอะไรสะท้อนความไม่เชื่อมั่นหรือสะท้อนปัญหาในเชิงโครงสร้างเชิงระบบของ เศรษฐกิจประเทศไทยหรือมันสะท้อนอะไรถ้าไม่เชื่อมั่นรัฐบาลใหม่หุ้นก็ไม่ขึ้น
อืม
ถ้า มันเกิดความเสี่ยง ในประเด็นทางเศรษฐกิจวันข้างหน้าระยะปานกลางระยะยาว ระยะปานกลางระยะยาวมันเกิดความเสี่ยงภัย
ค่ะ
มันเกิดความเสี่ยงภัย อันเนื่องมาจากการขับเคลื่อนนโยบายบางลักษณะของรัฐบาลชุดใหม่
อืม
คนรู้สึกว่ามันเสี่ยงภัยเพราะไม่เสี่ยงภัยก็ไม่เชื่อมั่น
อืม
มันก็ไม่ขึ้น หรือมีปัจจัยจากภายนอกประเทศกระแทกเข้ามา หรืออะไร
อืม
อันนี้ผม แต่ หุ้นไม่ขึ้น หลังการเมืองชัดเจนมันเป็นประหลอดวัด อะไร มันเป็นตัวบอกเล่าอะไร อย่างที่สองค่าเงินบาท ด้วยความเคารพ ในช่วงกันยายนเนี่ยในช่วงกันยายนที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมานี่แหละ ห่วงเวลาแค่เดือนเดียวเชื่อไหมครับค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐมันอ่อนค่าลงไป 5% หลายคนบอกว่าหมาแก่ กระต่ายตื่นตูม ก็ในเมื่อดอลลาร์มันแข็ง บาทก็ต้องอ่อน
อ่อน
ถ้าเอาบาทไปเทียบกับดอลลาร์เมื่อดอลลาร์แข็งบาทมันก็ต้องอ่อนตกใจอะไรตื่นตูมอะไรด้วยความเคารพเดือนเดียวอ่อนค่า 5% เรื่องใหญ่ไหมล่ะ เรื่องใหญ่ไหม เวลาขายของให้กับต่างประเทศ
นี่แหละ
เวลาซื้อของจากต่างประเทศ
เวลาจ่ายเงินอ่ะ
โอ้โหมันได้เสียนะโอเค ทีนี้เดือนเดียวอ่อนค่า 5% เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐยังมีปัจจัยที่น่าสนใจหลายคนก็บอกว่าโอ๊ยอย่าตื่นตูมค่าเงินสกุลอื่นๆในเอเชียมันก็อ่อนค่าด้วยประทานโทษเมื่อเทียบกับหยวนกับเยน หยวนกับเยนเนี่ยเป็นสกุลที่เป็นที่รับรู้กันทั่วทั้งโลกเป็นสกุลที่มันอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐมาโดยตลอดนะ แต่กันยายนเนี่ยนอกจาก เงินบาทไทยจะอ่อนค่า 5% เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ อัตราการอ่อนค่าลงของเงินบาทยังสูงกว่าการอ่อนค่าก็คือแซงหน้าอัตราการอ่อนค่าของเยนและก็ของหยวน มันสะท้อนอะไร
อืม
มันบอกเล่าเรื่องราวอะไร มันบอกเล่าเรื่องราวอะไร มันสะท้อนถึง
อืม
ศักยภาพในการแข่งขันในตลาดส่งออกเมื่อต้องแข่งกับจีนด้วยนะโอ้ยมีรายละเอียดเยอะและเขาว่ากันว่า วันนี้ค่าเงินบาทเนี่ยมันอ่อนไปทะลุ36 บาทเศษๆเขาบอกว่าอีกสักเดือน2เดือนมีโอกาสจะ อ่อนไปแตะระดับ37 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ จะเกิดอะไรขึ้น
อืมไม่อยากจะคิด ส่งออก
อาการอย่างนี้อาการอย่างนี้อาการอย่างนี้เกิดจากอะไร ในเบื้องต้นชั้นเดียวเชิงเดียวก็แล้วกันมันเป็นอาการ ของฟันโฟลดัดจริตด้วยนะใช้ศัพท์ต่างภาษาต่างดาวด้วย
เออ เอาภาษาไทยสิ
เอาภาษาไทยเอาภาษาจิโกแล้วกัน
อืม อืม
เงินมันไหลออกปกติเนี่ย ทุกประเทศเนี่ยเงินมันมีทั้งไหลเข้าและไหลออก ถ้าเงิน ไหลเข้าไหลออกถ้าหักกลบกันแล้วนะถ้าเป็นบวกก็คือ
อืม
เข้ามากกว่าออก
ค่ะ
ไม่มีปัญหา
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่
ออกมากกว่าเข้า
หักกลบกันแล้วมันติดลบก็คือ
ออกมากกว่านำเข้า
ออกมากกว่าเข้า
อืม
ถ้าเงินทุนมันติดลบ เขาเรียกว่า fund flow มัน out ก็คือเงินไหลออกจากตลาดเงิน ออกจากระบบเศรษฐกิจประเทศไทยเยอะแยะมากมายมหาศาลไหลออกจนกระทั่งมากกว่าเงินที่มันไหลเข้าประเทศ ตรงนี้มันจะเป็นปัจจัยที่ไปกระทบทำให้ค่าเงินบาทมันอ่อน แต่คำถามต่อไปก็คือ fund flow มันเอาได้อย่างไรทำไมมันเอาไม่เชื่อมั่นประเทศไทยหรือนโยบายบางประการของสหรัฐที่ทำให้หรือจูงใจให้มีการเอาเงินออกจากประเทศไทยออกจากตลาดประเทศไทย ไปลงทุนแถวๆสหรัฐหรืออะไรอย่างไรมันมีรายละเอียดมันมีปัจจัยที่ประกอบกันไม่เยอะต้องวิเคราะห์บอกแล้วไงปัญหาเศรษฐกิจขนาดนี้มันอ่อนไหวมันซับซ้อนทีนี้ ถ้าค่าเงินบาทมันไหลไปที่36กว่าๆและจะไหลไปที่37ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยสิ่งที่ตามมาเอาชัดๆเลยนะ
อืม
เราซื้อน้ำมันดิบเราซื้อแก๊สเราซื้อน้ำมันดิบมากลั่น
ค่ะ
เราซื้อแก๊สธรรมชาติมาสมทบใช้ในการผลิตไฟ
อืม
เราจ่ายเป็นอะไร
ค่าเงินต่างประเทศก็ดอลลาร์
โอเค หมายความว่าคุณต้องควักเงินบาท
จ่ายแพง จ่ายแพง
ไปซื้อดอลลาร์
อืม
คุณต้องใช้เงินบาทมากขึ้นในการไปซื้อดอลลาร์แล้วไปจ่ายค่า
น้ำมันดิบ
น้ำมันดิบและค่าก๊าซปั่นไฟ เกิดอะไรขึ้น
อืมต้นทุนเพิ่ม
ต้นทุนพลังงานของประเทศพรวดเลย มันไม่ใช่พรวดเพราะน้ำมันดิบ ของโลกมันพรวดเพียงอย่างเดียวแต่มันพรวดเพราะว่าค่าเงินบาทมันอ่อน มันสองเด้ง น้ำมันดิบหรือแก๊สโลกมันขยับขึ้นเด้งหนึ่งแล้วนะ มาเจอค่าเงินบาทอ่อนยวบยาบขนาดเนี้ยทะลุไปที่36ไปที่37บาทต่อดอลลาร์สหรัฐโอ้โห
ไก่หน้าผากเลย
มันเด้งที่สองต้นทุนพลังงานจะมากมายมหาศาล สมมุติว่าเรา ป้องกันไม่ให้มันเกิดแรงกระแทกต่อระบบเศรษฐกิจที่ต้องการจะกระตุ้นที่ต้องการจะฟื้นตัวดังนั้นต้องอุดหนุน ผมถามว่าทุกวันนี้มันอุดหนุนจะแย่อยู่แล้วอย่างดีเซล กองทุนน้ำมันต้องกู้เงินมาอุดหนุนดีเซลนะ ลิตรหนึ่ง กลมๆคือ7บาทบวกลบลิตรละ7บาทบวกลบที่ขายกันอยู่ทุกวันนี้ ราคาเท่าไหร่ช่างเดี๋ยวขี้เกียจจะจำที่มันขายทุกวันนี้ได้เท่านี้นะที่มันขาย
แต่มีเงินเนี่ยกองทุนไปอุดหนุน เขามีอุดหนุน
เท่านี้ได้ทุกวันนี้นะเพราะกองทุนน้ำมันต้องกู้เงินเนี่ยมาอุดหนุนลิตรละ7บาทกว่า และถ้า ค่าเงินบาทมันอ่อนไปที่37บวกกับน้ำมันดิบของโลกมันขยับขึ้นเมื่อน้ำมันดิบของโลกขยับขึ้นน้ำมันดีเซลสำเร็จรูปในตลาดโลกมันก็ขึ้นตาม
เพิ่ม อืม
อย่างไรต้นทุนเนื้อน้ำมันมันก็ขึ้นด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
อืม
มันเป็นสองเด้งใช่ไหม
ใช่สองเด้งสองทางเลยไง
มันเป็นสองเด้งใช่ไหม
ใช่จากราคาที่ขึ้นด้วยจาก
ผมถามคำเดียว
ค่าเงิน
ถ้าจะตรึงดีเซลเท่านี้กองทุนน้ำมันมันต้องอุดหนุนเผลอๆนะทำไมทำมาต้องกู้เงินอุดหนุนลิตรละ10
อืม
บาท
โห อยู่ยังไงไหวอะ
และสถานการณ์อย่างนี้มันจะยาวไหม
เพิ่มหนี้กองทุนไปอีกเหรอ อืม ยาวแหละ
สถานการณ์อย่างนี้มันจะยาวไหมมันจะข้ามปีไหม
พลังงาน
ถ้าข้ามปีปีหน้า สถานการณ์อย่างนี้จะลากยาวแค่ไหน
อืมแต่เขาบอกพลังงานเขามีการวิเคราะห์มองข้ามช็อตถึงปีหน้าแล้วด้วยว่า อาจมีแนวโน้มสูงนั่นแหละที่ต้นทุนต่างๆจะเพิ่มขึ้นอืมหลายปัจจัยด้วย
พูดกันง่ายๆนะ สหรัฐเล่นเยอะ
ค่ะ อืม
สหรัฐไปเล่นไปเยอะเล่นไปเยอะจนกระทั่งผลักให้ มหามิตรดั้งเดิมของตัวเองอย่างซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
ต้องไปจับมือกับรัสเซีย ทักทีมกัน ปั่นราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก
ค่ะ
ประกาศลดการผลิตน้ำมันในตลาดโลก
นั่นแหละหนึ่งปัจจัย
สองชาตินี้ท่านลดการผลิตนะ ลดการส่งออกนะราคาน้ำมันดิบโลกพรวดพรวดปั๊บแก๊สธรรมชาติก็พรวดตาม
แน่นอน ค่ะ
สถานการณ์อย่างนี้เขาว่าจะลากถึงอย่างน้อยกลางปีหน้าแล้วประเทศกลับมาที่ประเทศไทยจะทำไง ผมถึงได้บอกว่ามันน่ากลัวมากเลยอ่ะ มันหลายโจทย์หลายปัจจัยมันกระแทกกันเข้ามาเยอะกันไปหมด คำถามก็คือในช่วง8 เดือนแรกที่ปีงบประมาณ
อืม
67มันเกิดสุญญากาศเนี่ยถ้าจะขับเคลื่อนอะไรที่เป็นยุทธศาสตร์จะขับเคลื่อนอะไรที่เป็นนโยบายและถ้าจะขับเคลื่อนเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในสถานการณ์ที่งบประมาณรายจ่ายประจำปี67มันยังเอามาใช้ไม่ได้รัฐบาลจะทำอย่างไร
อืม อืม
รัฐบาลจะทำไง
ค่ะโจทย์ยากขึ้นละ
โจทย์ยาก
ยากซ้อนยากอ่ะอืม
หลายคนบอกว่า ถ้าจะแจกเงินก็ไปกู้ออมสินผมว่าคิดง่ายเกินไป
ใช่คิดแบบง่าย
มันคิดไม่ใช่ผมว่าโจทย์มันเยอะกว่านั้น
ๆมันไม่พอหรอกมันต้อง
มอง ดูภาพใหญ่ๆนะ มันสถานการณ์มันบีบให้ รัฐบาลเศรษฐาต้องขับเคลื่อนวิธีการที่เรียกว่าวิธีการนอกงบประมาณหรือเปล่า วิธีการนอกงบประมาณหรือเปล่า
อืมใช่
สถานการณ์มันบีบให้รัฐบาลเศรษฐาจะต้อง ใช้วิธีการ
เดินไปทางนั้นอ่ะถูกบีบอ่ะ
นอกระบบการคลังอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ถูกบีบให้ต้องเดินไปทางนั้นไงด้วยสภาวะและปัจจัยที่มันซ้อน
เพราะไม่ฉะนั้นคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยอะ
จริง อืม
ถูกไหม
ใช่มาในภาวะที่
แล้วคุณจะทำไงอะ
ถ้าจะให้เศรษฐกิจมันไปได้กว่านี้แล้วไม่แบบจมลงไปมันก็ต้องใช้วิธีนี้แหละมันเป็นอีกหนึ่งวิธีการ
แล้วคุณจะทำไงอ่ะ
ค่ะก็ต้องรอดู
เนี่ย ผมจะบอกว่า ผมว่าคุณเศรษฐาเข้ามาเป็นนายกในจังหวะนี้น่าเห็นใจ
โอ้ยเหนื่อยมากใช่จริงมาในแบบปัจจัยแทรกซ้อนเยอะ
น่าเห็นใจ พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลในช็อตในรอยต่อตรงนี้ผมเข้าใจ ให้เวลาเขาหน่อยว่ากันที่จริงคุณเศรษฐาเข้ามารับตำแหน่งยังไม่เต็มเดือนดีนะ
ยังไม่ครบเดือนเลยอย่าเพิ่งรีบประเมินเลย
ยังไม่เต็มเดือนแต่มีความรู้สึกกันไหม
อืม
คุณเศรษฐาคล้ายกับอยู่มานานแล้วนะ รู้สึกไหม
อ่ะใช่รู้สึกจริงเพราะว่า
เรามีความรู้สึกว่า
เหมือนอยู่มา
เหมือนเศรษฐาเข้ามาเป็นนายกอยู่มานานอยู่มาได้พักหนึ่งแล้ว
เกินเดือน เป็นเดือนเดือนละ เออแต่จริงๆยังไม่ถึงเดือน
แต่ไปนับเวลาจริงๆนะมันยัง กลมๆก็ไม่เกินเดือน
นับวันดีกว่าอืม้
โอ
นับวันดีกว่า
ใช่ไหมแล้วเข้ามาเนี่ยโอ้โหปัญหาข้อจำกัดมันเยอะมากเลยแล้วจะทำอย่างไร
ใช่ รุมเร้าแล้วปัญหาปัจจัยไม่ใช่ภายในประเทศนะต่างประเทศทุกปัจจัยพลังงานด้านการเงินเศรษฐกิจรุมเร้าหมดเลยอ่ะ
อย่างอีกหนึ่งปัญหาเนี่ยนะ เราบอกว่าคือตอนนี้ถ้าจะเอาเศรษฐกิจให้อยู่มีสองอย่าง
คือ
กระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ
ค่ะ
ก็คือแจกเงินดิจิทัล
เอออันนั้นแบบเร่งด่วน อืม
10,000 บาทอายุ 16 ทั่วหน้า
ค่ะ ค่ะ
กระตุ้นกันเข้าไปก็ยังมีคำถามไอ้
กลุ่ม
560,000 ล้านเอามาจากไหน
ค่ะ
อีกด้านหนึ่ง ปัจจัยภายนอกเงื่อนไขภายนอก
ค่ะ
นั่นก็คือ จะทำอย่างไรดึงเงินจากการท่องเที่ยวเข้ามาให้ได้มากที่สุด
อืม
จะทำอย่างไรจึงส่งออกให้ได้มากที่สุด
ใช่ถ้าทำควบคู่ไปเลยนะทั้งส่งออกทั้งท่องเที่ยว
เมื่อพูดถึงการส่งออกปัญหาที่ตามมา จีนแดง จีนแผ่นดินใหญ่
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า
ตลาดเขาใหญ่อืม
ข้อมูล ดัชนีเศรษฐกิจของประเทศจีน ประจำเดือนมิถุนายนกรกฎาคมในช่วงที่ผ่านมามิถุนายนกรกฎาคมมิถุนายนกรกฎาคมเนี่ย ดัชนีราคา ขายปลีก
ค่ะ
กับดัชนีราคาหน้าโรงงานมีการแปรเปลี่ยนที่น่าสนใจ
ค่ะ
ดัชนีราคาขายปลีกมันเป็นตัวสะท้อนวัดภาวะเงินเฟ้อ
อืม
ดัชนีราคาขายปลีกก็คือปลายทาง
ค่ะ
ดัชนีราคาสินค้าขายปลีก
อืม
ดัชนีราคาขายปลีกสินค้า มันเป็นบวก มันเพิ่มขึ้น
ค่ะขายปลีกสินค้าเป็นบวก
แต่ดัชนีราคาหน้าโรงงานมันติดลบ
อืมได้ยังไงอืม
มันสะท้อนว่าผู้ผลิตเริ่มมีปัญหาการขายสินค้า
ค่ะ
มันสะท้อนว่า ระดับโรงงานเริ่มมีของค้างสต็อก
อืม
ดังนั้นราคาสินค้าหน้าโรงงานมันย่อมติดลบ
ค่ะ
แต่ปลายทาง
อ๋อ
มันขึ้น
อืมมันขึ้นปลายทางมันขึ้น
ปัญหาก็คือ ใน real sector ของจีนจะทำอย่างไร ภาคการผลิตที่แท้จริงผู้ประกอบการของจีนจะแก้ปัญหาอย่างไร ต้องดำออกนอกประเทศ
อืมส่งออก
ขณะที่กระตุ้นให้จีนซื้อจีนจีนเที่ยวจีนให้มันมากขึ้นถูกไหม
ค่ะ ค่ะให้มันมีการหมุนเวียนเงิน
จีนซื้อจีน จีนเที่ยวจีนโอเค
ค่ะเขาก็ทำมา
แต่มันก็ไม่พอ
ค่ะยังมีสต็อกอยู่
มันก็จะต้อง เทกระจาดเทสต็อกออกนอกประเทศ
ค่ะ ค่ะ
เทกระจาดออกนอกประเทศเพราะอะไร จีนถูก EU กีดกัน
อันนั้นรู้
จีนถูกสหรัฐกีดกัน
เต็มที่เลย
ขณะเดียวกันเศรษฐกิจจีนมันก็ชะลอตัว
ค่ะ
จะระบายสินค้าอย่างไรมันก็ต้องอัดสินค้าเทใส่ตลาดเกิดใหม่
อืม
ถูกไหมอย่างเช่นประเทศไทยอย่างเช่นอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ อืม
หรือเทใส่
ตลาดใหญ่
ตลาดซึ่งมันเป็นตลาดของสินค้าส่งออกของประเทศไทยอยู่แล้ว
ค่ะก็ตีกับตลาดเรา
มีทั้งสินค้าจีนที่ระบายสต็อกเข้ามาที่ประเทศไทย
อืม
ผู้ผลิตไทยก็ตาย
ตายอยู่แล้ว
มีทั้งจีนระบายสต็อกไปที
ไปประเทศคู่แข่ง
่
คู่ค้า
บางประเทศไปที่บางประเทศที่เป็นตลาดของเรา
คู่ค้าเรา เออเป็นคู่ค้าเรา
ผู้ส่งออกของเราก็ตาย
สองสองตายเลยอ่ะ
ดังนั้นภาคการส่งออกเนี่ย อาจจะมีค่าเงินบาทอ่อนเป็นตัวช่วยแต่มันก็ มีบริบทมีเงื่อนไขของจีนเข้ามากำหนด
โอ้อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญอืมใช่ค่ะ
ถูกไหม ถูกไหม วันนี้รู้กันหรือไม่สินค้าเราอาจจะเพลิดเพลินซื้อของถูก
อืม ซื้อของจีน
ด้วยความเคารพที่มันถูกเพราะว่าคุณซื้อของจีนคุณรู้ว่าจีนมันทะลักเข้ามาจนกระทั่งจะตายกันอยู่แล้ว
ทุกอย่างเลย
สมัยก่อนคนไทย บิน ไปซื้อของจากจีนมาขายคนไทย
ตอนนี้ไม่ใช่ละ
คนไทยบินไปซื้อของจีนแล้วก็กลับมาขายคนไทยแต่ทุกวันนี้คนไทยคุณไม่ต้องบินไปซื้อของที่เมืองจีนเพราะเมืองจีนเขาข้ามหัวคุณ
ใช่ค่ะ คนจีนเขามาขายเอง แล้วเขาไม่ได้ขายผ่านคุณ
คน เมืองจีนเขาข้ามหัวคุณคนจีน
เขามาขายแทนคุณ
เขาเข้ามาตั้งร้าน
ขายแทนคุณอะ
ขายคนไทย
ขายแทนคุณอะคุณไม่ได้ขาย
ดังนั้นจะมีผู้ประกอบการไทยจำนวนหนึ่งที่ถูกฆ่าตาย ที่ถูกสถานการณ์แบบนี้ฆ่าตายไปจำนวนหนึ่ง
เหมือนเจอดิสล p ใช่โดนไปแล้วด้วยนะโดนไปจำนวนมากพอสมควร
ถูกไหม ถูกไหม แต่ก่อนก็อาจจะเข้ามาตั้งศูนย์ค้าส่ง
อืม
แต่เดี๋ยวนี้จีนมันลงมาเปิดร้านค้าปลีกด้วย
ขายเองตั้งร้านเองอ่ะพูดง่าย
จะมีผู้ประกอบการไทยเนี่ย
ๆนอมินี
สายค้าส่งและก็สายค้าปลีกต้องตายไปจากระบบ
จริง
จำนวนหนึ่ง ผู้บริโภคไทยอาจจะ
แฮปปี้ราคาถูก
เฮฮาปาร์ตี้แต่รู้ไหมว่า ความบรรลัยของระบบเศรษฐกิจกำลังจะเกิด
ใช่มันกระทบกับเศรษฐกิจบ้านเราทั้งระบบเลยมันค่อยๆแทรกเข้ามาแล้วล่ะ
ขณะเดียวกันผู้ส่งออกไทยจะทำไง ถ้าจีนมันไปแข่งกับเรา
อืม ตีทุกตลาด
ในตลาดที่เคยเป็นตลาดของเรามาก่อน
เราตายไงเราสู้ราคาเขาไม่ได้เราสู้ราคาไม่ได้เราสู้ต้นทุนแรงงานไม่ได้เราสู้อะไรไม่ได้เลย
เราสู้มันได้ไหม ต้นทุนแรงงานพูดไม่ได้เพราะต้นทุนแรงงานเขานั้นไม่ได้ถูกกว่าเราแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ด้วยความใหญ่ความเยอะ
แต่เครื่อง ปริมาณเครื่องจักร
ด้วยอะไรต่อมีอะไรของจีนเนี่ย
ต้นทุนเขาถูกมากอ่ะ
สุดท้ายเนี่ยเขาจัดการอะไรได้ดีกว่าเราเยอะ
ใช่เขาทำให้ต้นทุนโดยรวมเขาถูกไงอืม นี่เป็นโจทย์ใหญ่
นี่คือโจทย์ทางเศรษฐกิจที่ผมห่วงโอเคเราอาจจะดูเฮฮาปาร์ตี้ดูสนุกกับการติดตาม ข่าวดราม่าการเมืองข่าวดราม่า ตำรวจอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายปลายทางนะ นี่ไม่ใช่ดราม่าแต่มันเป็นเรื่องน้ำตานองหน้าว่ากันด้วยเรื่องโจทย์ทางเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจเรื่องใกล้ตัว ค่ะ
โคตรน่ากลัวเลย ตอนนี้
อืม
และถ้าจะโทษเศรษฐามีฝีมือไม่มีฝีมือให้ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
ค่ะ
เขาก็เพิ่งเข้ามาและเข้ามาในจังหวะรอยต่อ งบประมาณก็มีปัญหา
อืม ทุกอย่างมันยังสะดุดหมดเลย
โอ้มีปัญหากันไปหมด
เขาบอกน่ากลัวมากเลยจีนแทรกตลาดไทยต้องรีบแก้ไขแล้วนะ อืม
อีกอย่างหนึ่งประเทศไทยระบบการปกป้องธุรกิจของคนในชาติตัวเองก็แย่
ค่ะ ไม่มีเลยแหละ
เอางี้ดีกว่า ถ้าประเทศไทยเป็นประเทศอื่นนะ ไม่มีทางที่จะปล่อยให้จีนเข้ามาทำธุรกิจลงผลไม้ ฆ่าพ่อค้าไทย ทำตัวเป็นพ่อค้าคนกลางแทนพ่อค้าไทย ตั้งธุรกิจที่เรียกว่าลง
ไม่ทันละ
กระโจนเข้าไปเหมาสวนผลไม้
ไม่ทันแล้วพี่ดนัยเขาคลุมไปหมดละตลาดใหญ่ๆผลไม้หลักๆลงจีน
และ ถ้า ประเทศไทยเป็นประเทศอื่นไม่มีวันหรอกที่จะยอมให้จีนเข้ามา ตั้งศูนย์ค้าส่ง
ในประเทศ
สินค้าจีน
ในประเทศไทย
ระดับอภิมหาค้าส่งใหญ่มาก
ไม่ใช่ส่งไทยด้วยนะส่งรอบข้างด้วยนะ
ศูนย์ค้าส่งที่ทุนจีนมันมาสร้างในประเทศไทยเนี่ย มันมีครบวงจรมันมี แวร์ฮะมันมีคลังสินค้าสต็อกสินค้าจีน มันมีศูนย์
ขนส่ง
โอ้ ทุกอย่างครบทุกอย่าง
คือทำครบวงจรอะสไตล์จีนอะครบวงจรเลยอะไม่กระเด็นมาถึงเรา
โอ้โห โอ้โห คิดดูแล้วกัน คิดดูแล้วกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นประเทศอื่นเขา ไม่ยอมให้ทำกันได้ถึงขนาดนี้หรอก
เราเสรีเกินไปแล้ว
เราเสรีเกินไป
เราเสรีเกินไปแล้วอืม
เราเนี่ยเสรีเกินไป
ค่ะ
เราก็เดินตามตำรามากไป
อืมแล้วเป็นไงล่ะ
เดินตามตำรามากไป
เราตายไงอ่ะ
เออ